แม่บอกแล้วว่าไปแล้วก็การมันหมา
หนึ่ง สอง สาม สี่
เรียนรถไม่ได้เรียนบ่เป็นอย่างต้องได้ check sound ทุกมื้อครับคนสงสัยเลย เรียนเลยไม่ได้ที่เป็นต้องได้ check sound ทุกมื้อหลายคนสงสัย
อยากสู้ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ เมื่อเช้านี้หลังจากเลิกการแสดงเนาะค่ะพี่น้องเลิกการแสดงประมาณตี 3ค่ะพี่น้องน้องวันใหม่พ่อนวลแม่บีก็ได้เดินทางไปพักอยู่บ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเมื่อแรกนี้ทำการแสดงอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอปางกู จังหวัดศรีสะเกษซึ่งก็อยู่บ่ไกลจากบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะก็เดินทางไปพักแรมอยู่ที่บ้านอีหลาเลยค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนตอนแรกเนาะค่ะเดินทางจากบ้านอีหลามางานค่ะพี่น้องพอมาถึงงานอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ไปซอยเจ้าภาพขายบัตรคือเก่าค่ะพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ FC พ่อฮู้ว่าลูกสาวไปขายบัตรค่ะก็ฟ้าวพากันมาซื้อบัตรล่ะค่ะมาขอจับมือหมานอีหลาเนาะค่ะก็มีแม่ FC ผู้หนึงเนาะค่ะพี่น้องเอามืออีหลาไปใส่หัวอีหลีแล้วก็คือเพิ่นมุดหัวเข้ามาเพิ่นจับมือลูกสาวใส่หัวล่ะค่ะอีหลาก็ฟ้าวดึงมือกลับออกมาเนาะค่ะพี่น้องชักมือกลับมาค่ะพี่น้อง
เอาไหมลูก แต่พี่อิงอยู่ในห้องไป อยู่กับพี่อิงไป หาพี่หมอนน่ะ 120เลยนะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะคุณแม่กำลังตอนแถว ไม่ใหญ่บ่ต่อแถวดอกไม่ใหญ่ภูเขา ไปเลยจ้า
ก็เว้ากับแม่คนนั้นเนาะค่ะ น่าจะบอกว่าอีหลาเป็นเด็กน้อยบ่ให้เอามืออีหลาไปใส่หัวผู้ใหญ่อีหลาอาจจะบอกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเคยได้ยินคำนี้มาจากพ่อพ่อแม่แม่ FC พ่อฮักแม่ฮักของอีหลาตั้งแต่แรกๆแล้วค่ะ อีหลาจะบ่ยอมให้ผู้ใหญ่เอามืออีหลาไปใส่หัวเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็บ่สมควรเพราะว่าอีหลาเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ค่ะ อีหลาก็คือสิบอกคุณแม่ท่านนั้นแบบนั้นนะคะ พี่น้อง ค่ะพอได้ยินเสียงกลองเนาะค่ะพี่น้องอีหลาก็ฟ้าวออกมาจากห้องขายบัตรเลยค่ะ เพราะว่านี่ก็คือสัญลักษณ์เนาะค่ะพี่น้องสัญลักษณ์ในการขึ้น check sound ของอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องค่ะเฮาไปเบิ่งว่าเป็นหยังคือต้อง check sound คู่มื้อเนาะค่ะพี่น้องอันเรื่องนี้ค่ะพ่อนนท์เพิ่นก็ได้ไปถามแทนพ่อๆแม่ๆ FC หลายๆคนที่อยากรู้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปฟังคำตอบจากอาจารย์มอดค่ะว่าเป็นหยังต้อง check sound ทุกมื้อค่ะ
ครับ
คือเก่าแล้วครับ
เรียนรถบ่ได้มันบอกเป็นหยังต้องได้ check sound ทุกมื้อหลายคนสงสัยเลย
ครับ
เรียนเลยบ่ได้ที่เป็นหยังต้องได้ check sound ทุกมื้อหลายคนสงสัย
อยากสู้ครับ
<laughs> เอาสาระมาเนี่ย
ก่อนแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันครับ แต่ละพื้นที่มันบ่คือกันเสียงมันก็คือเก่าแต่จักมือครับ
อาจจะสะท้อนบ้าง หน้ากองอาจจะหย่อนบ้างคิงบ้าง
แม่นครับ แม่นครับ โดยอากาศสถานที่ครับมีผลเบิดมันบ่คือแบบถ้าในห้อในหยังสิมันก็สิเสียงเก่าเสมอเพราะอากาศซ้ำเก่าเสมอ
ถ้าอยู่ในผับถือว่าต้องเช็คเรียนได้เลย
บ่ต้องเช็คเรียนได้เลยครับเพราะว่าอากาศซ้ำเก่า
อ่า
ของซ้ำเก่า
อ่า
ครับความหยังมันก็ซ้ำเก่าเบิดนะครับ ถ้ากลางแจ้งลางมื้อถึงเดินกว้างเดินแคบแน่จังซี่ครับ
สะท้อนอันนั้นอันนี้ที่
ครับ
นี่คือเหตุผลเนาะค่ะพี่น้องว่าเป็นหยังต้อง check sound คุมื้อค่ะเพราะว่าสถานที่นี่เปลี่ยนไปทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้องกว้างบ้างค่ะกว้างบ้างแคบบ้างค่ะพี่น้องมีลมบ้างฝนตกบ้างค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้อง check sound เนาะค่ะดินฟ้าอากาศก็บ่คือเก่าทุกมื้อค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้อยู่สถานที่เก่าค่ะเครื่องเสียงก็ต้องยกไปคุมื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการตั้งเสียงตั้งหยังกันคุมื้อแล้วพี่น้องก็เลยต้อง check sound ทุกมื้อนี่คือเหตุผลเนาะค่ะ ส่วนพ่อกานต์ชัยค่ะบ่ฮู้ว่าลูกสาวมาแล้วเนาะค่ะก็นำหาน้องวันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งว่าพ่อกานต์ชัยนำหาน้องวันใหม่เฮ็ดหยังค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันเนาะค่ะ
แม่บอกแล้วว่าไปแล้วพ่อการมันหมา
หนึ่ง สอง
เที่ยงกับว่ามีบ่หยัง
สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด
90
ใช้90เลย
เออน่ะ
มุเจ้าไล่กูเลยบริไล่เมื่อคืนนี่มันเลยบริหอดเมือนเอาขอบคุณ FC พลังเงียบตีออกดีๆ โอ้ยงะออกตีออก
<coughs> โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย เออนี่เอา
ขอบคุณ FC พลัง
อย่าให้
หนูบ่ได้ให้เสียงหนูขึ้นดัง
เอามาไป
ขอบคุณ FC พลังเงียบของพี่อุ๋งอิ๋งเด้อจ้ะเด้อที่ให้ความฮักความแพงของอีหลา พ่อหนูเว้าบ่เป็น
เขาให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆจ้า
ขอบคุณตัวคนหักคนแพง
เออ
สาเงินมีค่าเบิดบาทเดือนสลึงเรื่องบ่หักคนบ่เก็บให้
เว้ยแต่มึงเอาสมมติว่ามีคนมาขอเขา20 บาทพ่อก็บ่หายเนาะไม่ปี
โอ้ยบ่แล้วเนาะมันสิให้
เออนี่มึงเนี่ยเป็นหมื่น
บ่หักบ่แพงมันสิให้
แม่หนูขอแม่เดมา
ฮะ
ขอตังค์แน่
เอา
สิบ่ขอให้บ่หักซั่นเนาะ
ต่อยอดเอาบัดนี้ เอาพรุ่งนี้จะไปไหนนี่
พรุ่งนี้เข้าบ้าน
กลับโดมเหรอ กลับโดมไปกับใคร
ใช่นะ ไปรถบัส
พ่อก็จะกลับโดมนะพรุ่งนี้เช้า ไปไหมไปไหม
การแล้วเตรียมไปคั่วกับ
ไปกับพ่อ
เพราะว่าตอนเช้า22ถึงจะไป สระบุรี กลับด้วยไหม
เอาลูกกูต่อยกู
นั่นแหละเต้ยลาเสร็จสายๆนั่นแหละ
นี่แหละเนาะค่ะพี่น้องคนที่คิดดีทำดีก็อีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะ โดยเฉพาะพ่อๆแม่ๆ FC พลังเงียบเนาะค่ะ เพิ่นก็เบิ่งก็แยงทุกๆคนเลยค่ะพี่น้อง ยิ่งมีพ่อการใช้เนาะค่ะให้ความเมตตาค่ะพ่อการใช้ก็เป็นพ่อผู้ให้พ่อผู้ซอยอยู่ซอยส่งลูกเฮ็ดให้ลูกๆมีแสงค่ะพี่น้องพ่อๆแม่ๆ FC เพิ่นก็ได้มองเห็นเนาะค่ะไผเฮ็ดดีทำดี เพิ่นก็เห็นค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็มีเมตตามีมาลัยให้มีค่าขนมให้เนาะค่ะ คือตอนนี้คนที่ใกล้ชิดกับอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ไปกับเอื้อยเนาะค่ะ ยิ่งตอนนี้ได้ไปพักกับเอื้อยนำค่ะพี่น้องค่ะได้เป็นหมู่เล่นหมู่ดูแลเอื้อยเนาะค่ะ พี่น้องเพิ่นก็มองเห็นค่ะบ่ว่าจะไลฟ์สดกับพี่อุ๋งอิ๋งค่ะเพิ่นก็มีมาลัยให้ค่ะมีค่าขนมให้เนาะค่ะเพราะการใช้ไลฟ์สดกับพี่น้องตอนแลงค่ะเพิ่นก็ยังมีความเมตตาเนาะค่ะพี่น้องมีมาลัยฝากมาให้น้องวันใหม่นำค่ะพี่น้องค่ะหาลางเทื่อก็ผ่านเสี่ยนนท์มาก็มีเนาะค่ะพี่น้องค่ะทั้งๆที่เสี่ยนนท์เพิ่นก็บ่ได้ไลฟ์สดหรอกค่ะพี่น้อง มีให้พี่อุ๋งอิ๋งเพิ่นก็มีให้น้องวันใหม่นำตลอดเลยค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะความฮักความแพงที่มีต่อพี่อุ๋งอิ๋งเนาะค่ะมีต่ออีหลาอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็มีให้กับน้องวันใหม่นำผู้ที่เฮ็ดดีทำดีกับเอื้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องถ้าอีหลาวันใหม่เนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดดีทำดีแบบนี้ตลอดไปเชื่อฟังผู้ใหญ่เพิ่นบอกเพิ่นสอนค่ะพี่น้องเฮ็ดดีแบบนี้ ตลอดไปก็จะมีแต่ความเจริญไปหน้าเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ค่ะพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นกลับไปทำการแสดงอยู่ที่นาอำเภอเนาะค่ะนาที่ว่าการอำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ